มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลร่วมกับเครือข่ายทูตอารยสถาปัตย์จากการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการของภาคธุรกิจเอกชนต้นแบบอันได้แก่สายการบินไทยแอร์เอเชียบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR บริษัทปตท.จำกัดมหาชนบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือ SCG และบริษัทฟอร์ดมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดร่วมกันรวมพลังขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมและส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลหรือ Tourism for All ของประเทศไทยให้โดดเด่นก้าวไกลในเวทีโลกล่าสุดเครือข่ายทูตอารยสถาปัตย์ภาคเหนือได้จัดเวิร์กช็อปติวเข้มการออกแบบอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยและส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลกันที่จังหวัดเชียงใหม่โดยเลือกใช้บริการสถานที่ที่มีอารยสถาปัตย์โดดเด่นและสวยงามคือที่ภัตตาคารตูลู่ซึ่งอยู่ใกล้กับท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่และได้มีการออกแบบอารยสถาปัตย์หรือการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับรองรับคนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายพร้อมรองรับธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นอย่างดีครับ
มหาวิทยาลัย วัดวาอาราม
เชียงใหม่ถือว่าเป็นจังหวัดนำร่องในเรื่องอารยสถาปัตย์เนี่ยนะครับมีความสำคัญนะครับ โดยเฉพาะในเรื่อง Medical Wellness Tourism ถ้าอารยสถาปัตย์เข้ามาสอดแทรกอยู่ตามที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่พักหรือว่าร้านอาหารสถานประกอบการนะครับ ก็จะทำให้การท่องเที่ยวโดยเฉพาะ Medical และ Wellness Tourism ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยกลายเป็นฮับที่น่าสนใจที่สุด แล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้และของประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ
ท่องเที่ยวไทย เที่ยวไปสุขใจ
จริงๆ ทางเราเนี่ยให้ความสำคัญในการที่จะบริการและก็ต้อนรับสำหรับผู้คนทั้งมวลนะครับหรือการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนั่นเองนะครับ Tourism for All ก็ทำให้เป็นการกระตุ้นเพื่อให้เกิดการตื่นตัวผู้ประกอบการต่างๆ ก็จะได้มีการคำนึงถึงการออกแบบที่เป็นอารยสถาปัตย์มากขึ้น ตรงนี้ก็ขอฝากไปทางผู้ประกอบการด้วยและนักท่องเที่ยวด้วย เพื่อที่จะได้ให้ความสำคัญกับตรงนี้มากขึ้นและมากขึ้น เพื่อทำให้เชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองของทุกคนจริงๆนะครับขอบพระคุณครับ
ไปได้ทุกคน ทั่วโลกเมืองอารยสถาปัตย์